สวัสดีครับวันนี้ ก็เราจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างแบตเตอรี่ตัวนี้ที่เป็นของ Total นะครับที่ส่งมา ให้เรา modify เครื่องใหม่นะครับซึ่งโจทย์ของเราก็คือมีแบตอยู่4ก้อนนะครับ ก็คือจะยำให้เป็น40 โวลต์นะครับ40 โวลต์นะ ซึ่งตัวนี้เป็นแบตของเรานะครับที่เราทำขึ้นด้วยเซลล์21700นะครับซึ่ง ตัวนี้1ก้อนนะครับ 0.8 กิโลกรัม ถามว่าสเปคตัวนี้เป็นยังไงนะครับสเปคตัวนี้ก็จะเป็นแบต21700นะครับ ซึ่งเซลล์ข้างในก็จะเป็น เซลล์21นะครับของ Lishen นะครับ4แอมป์นะอนุกรม10ก็จะเป็น 10S นะครับ4แอมป์ก็คือแบต40โวลต์4แอมป์นั่นเอง10 C rate นะครับจ่ายกระแส10 C rate นะ5/10นะครับต่อเนื่อง5 peak 10 C rate ซึ่งแบตก้อนนี้ก้อนเดียวก็คือ36โวลต์หรือ40โวลต์4แอมป์น้ำหนักอยู่ที่835กรัมนะครับ ซึ่งโจทย์นะครับของเราก็คือว่า นะครับแบตลูกนี้เป็นแบต20โวลต์4แอมป์ นะครับเราทดสอบผ่านเครื่อง ทดสอบนะครับมีอยู่1ทดสอบไป1ลูกซึ่งให้ความจุอยู่ที่ 3.7 แอมป์ครับแสดงว่าถ้าเราเอา แบต2ลูกนะเอาตัวที่ไม่มี ก่อนดีกว่านะแบต2ลูก นะครับเป็น ลูกหนึ่งอยู่ที่ 0.65 กิโลกรัมหรือ650กรัมนะครับ2ลูกเนี่ยจะเป็น 1.3 กิโลกรัมนะครับ อันนี้คือถ้าอนุกรมกันในพลังงานที่เท่ากันก็คือ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น40โวลต์4แอมป์นะซึ่ง2ลูกนี้อนุกรมกันลูกละ20โวลต์กลายเป็น40โวลต์4แอมป์ซึ่งก็จะเท่ากับลูกนี้1ลูก นั่นเองนะครับถ้าเทียบโดยขนาดโดยสัดส่วนก็คือ ถ้าวางตามยาวนะครับวางตามยาว วางตามยาวคืออย่างนี้นะครับ ตามยาวก็คือตัวนี้ก็จะยาวกว่านะครับ ความกว้างนะครับ ความสูง ตัวนี้ก็สูงกว่าจะยาวกว่าสูงกว่า นะครับ ความกว้างนะครับ มาดูความกว้างนะ กว้างนิดนึงก็ ด้านข้างอันนี้ถ้าประกบแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ความกว้างนะครับปึ๊บ กว้างด้านนี้โอเค ความกว้างก็คือตัวนี้นะครับ กว้างกว่าตัวนี้ เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ดูเปรียบเทียบ นะครับ เทียบอย่างนี้อันนี้เราวางตรงกันนะครับตัวนี้ก็จะยื่นออกมาประมาณสัก1เซนกว่าๆนะครับประมาณสัก1เซนกว่าๆนะครับ เดี๋ยวมีเวอร์เนียร์วัดให้ดูก็ดีนะ แต่ก็ไม่เป็นไร มี เวอร์เนียร์สักตัวดิ เวอร์เนียร์สักตัว ชื่อน้ำหนักเราเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า น้ำหนักเราเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับว่าตัวนี้ 1 ลูกเนี่ย 0.8 กิโลกรัมหรือ 830 กรัม นะครับ ซึ่งเวลาที่จะใส่ใน เครื่องตัดหญ้านะครับ 2 ก้อนเนี้ย มันก็จะเป็น 1.7 กิโลกรัมโดยประมาณ 1.7 กิโลกรัม ซึ่งก็จะได้เป็น 40 โวลต์ ก้อนละ 4 แอมป์เป็น 8 แอมป์ 40 โวลต์ 8 แอมป์ นะครับ 10 C rate นะ ใช้แบตอันนี้ 2 ก้อน 40 โวลต์ 8 แอมป์นะครับ ทีนี้ถ้า บิวตัวนี้นะครับ ให้เป็นลูกละ 40 โวลต์ ซึ่งมันต้องใช้ 2 ลูก นะครับ ก็จะกลายเป็นทั้งหมดนะ 4 ลูก 4 ลูกนี้ก็จะกลายเป็นถ้าเอาตามสเปคนะครับ เป็น 40 โวลต์ 8 แอมป์ น้ำหนักอยู่ที่ 2.6 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คืออยู่ที่ 1.6 1.7 ก็ต่างกันประมาณ 1 กิโลโดยประมาณ อันนี้คือน้ำหนักที่จะแขวนท้าย โดยของผมเนี่ยนะครับ เครื่อง 40 โวลต์ผมเนี่ย ก็คือมีลูกละ 4 แอมป์เนี่ย 2 ลูก นะครับ ซึ่ง รวมกันก็จะเป็น 40 โวลต์ 8 แอมป์ ถ้าเทียบพลังงานแล้วก็คือเท่ากับตัวนี้ 4 ก้อน นะครับ ตัวนี้ 2 ก้อน ของผม 2 ก้อนเท่ากับตัวนี้ 4 ก้อนนะครับ ส่วนกี่ C rate ตรงนี้ผมไม่แน่ใจสำหรับเครื่อง แบตเตอรี่ของตัวนี้เราไม่ได้ test C rate นะครับ เรา test ความจุ test ความจุ ตรงนี้เขาก็บอกว่า 4 แอมป์ 74 วัตต์อาวนะครับ ซึ่งเราไม่รู้สเปคข้างในจริงๆว่าเป็นแบบไหน แต่ว่าเรา test ความจุได้ด้วยเครื่องทดสอบนะครับ ก็คือใช้เครื่องทดสอบ test เป็นกราฟออกมานะครับ ด้วยการ test ที่เหมือนกันนะครับ กับพวกนี้ผม test มาตลอดพวกแบตดิเชน นะครับ ก็เปรียบเทียบให้ดูในเรื่องของน้ำหนักนะครับ แล้วก็ขนาดโดยภาพเดี๋ยวจะวัดขนาดให้ดู นะครับ ว่าต่อก้อนเป็นยังไง เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงความหนาแน่นของประจุหรือความแรงเนี่ยผมว่ายังไงความแรง 10 C rate เนี่ยก็ต้องสู้ได้นะครับ แต่ถ้าพูดความหนาแน่นของประจุยังไงตัวเนี้ย โดยปริมาตรแล้วนะครับ ก็ยังจะหนาแน่นกว่านะครับและแรงก็ไม่ได้ด้อยใส่ bus bar ดีๆขาดีๆหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น ของผม 2 ลูกเท่ากับตัวนี้ 4 ลูกนะครับ ส่วนราคาตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะ set zero นะครับจะวัดความกว้างให้ดูนะครับความกว้าง ซึ่งความกว้างของแบตตัวนี้ก็คือ 85 มิลลิเมตรความกว้างของตัวนี้นะ 85 นะครับ ความกว้างของตัวนี้ก็คือ 1ก้อนก็คือ 75 นะครับ 75 อันนี้คือความกว้างนะ 85 75 ต่างกัน 10 มิลใช่ไหมครับ กว้างกว่ากันอยู่ 1 เซนหรือ 10 มิลนะความยาว ดูความยาวนะครับ ความยาวตัวใหญ่เนี่ยนะครับตัวใหญ่เนี่ยยาวทั้งหมดเป็น130 14นะครับ134ตัวนี้เป็น นะครับ แป๊บหนึ่ง ตัวนี้เป็น113 14 134 114นะครับ114ต่างยาวกว่ากัน20มิล หรือ2เซน กว้างกว่า1เซนยาวกว่า2เซน นะครับยาวกว่า2เซนความสูงนะครับความสูงเราจะวัดเอาบริเวณนี้แล้วกันเนาะ เอาบริเวณนี้นะครับความสูงก็คือ บริเวณนี้ ความสูงก็จะอยู่จุดสูงสุดนะครับ จุดสูงสุดของแบตเตอรี่ก็คือจุดนี้ นะจะมองตรงนี้ นะครับ ตัวนี้สูง72มิล 72.8 นะครับมาดูความสูงของตัวนี้บ้าง ความสูงของตัวนี้ก็คือ นะครับ น่าจะสูงกว่ากันนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้76 77สูงกว่ากันประมาณ5มิลนะครับ5มิล ก็ ถ้าเทียบก้อนต่อก้อนนะก้อนต่อก้อนคือยาวกว่า2เซนนะครับกว้างกว่า1เซนสูงกว่าครึ่งเซน ทีนี้ถ้าเทียบไซส์ปริมาตรนะครับที่เป็น ขนาด ที่ให้ความจุเท่าๆกันก็ต้องใช้ตัวนี้2ก้อนนะครับ ซึ่ง2ก้อนตัวนี้ นะ2ก้อนตัวนี้ถ้าขออภัยนะครับถ้าภาพมันแบบไหวไปไหวมานะเวียนหัวตัวนี้2ก้อนก็เท่ากับตัวนี้1ก้อนนะครับ ในค่าพลังงาน ส่วนประสิทธิภาพความแรงตรงนั้นนะครับเราก็ว่าเราสู้ได้ เพราะตัวนี้ก็10 C rate นะ10 C rate ก็คือหมายความว่า14แอมป์นี่ก็ peak ได้ถึง40แอมป์นะครับ ถามว่าเพียงพอกับเครื่องตัดหญ้าไหมจริงๆมันก็เกือบๆพอแต่ว่าเราก็ใส่2ลูกเพื่อให้กระจาย balance กันไปก็จะกลายเป็น40โวลต์8แอมป์นั่นเองนะครับ ถ้าเทียบโดยปริมาตรแล้วเนี่ยนะครับ ปกติตัวนี้กว้างกว่า1เซนนะ กลับกลายเป็นว่าตัวนี้ จับคูณกันแล้วนะบวกกันแล้วนะครับกว้างกว่าเยอะ กว้างกว่าเยอะนะครับ ยาวกว่าเยอะไหมก็ยาวกว่าเยอะนะครับยาวกว่าเยอะ กว้างกว่าเยอะยาวกว่าเยอะ ปกตินะครับตัวนี้กว้างกว่า1เซน พอเอาตัวนี้รวมกัน ตัวนี้เขากว้างกว่าเยอะเห็นไหมครับ กว้างกว่าเยอะเลยยาว ก็ยาวกว่าเยอะ สูงก็สูงกว่าเยอะเห็นไหมครับ แต่ถ้าเทียบอย่างนี้หมายความว่า ในมุมมองของความกว้างคือกว้างกว่า กว้างกว่า แต่ไม่ได้ยาวกว่า แต่ไม่ได้สูงกว่า แต่ถ้าเทียบอย่างนี้ ตัวนี้ก็คือสูงกว่า แต่ไม่ได้กว้างกว่า และไม่ได้ยาวกว่า แต่ถ้าเทียบแบบนี้ ยาวกว่า นะครับ แต่แคบกว่า ตัวนี้กว้างกว่า ตัวนี้สูงกว่า นิดหน่อยนะเทียบตามสัดส่วน เพราะความหนาแน่นของประจุตัวนี้ เพียงพอนะครับสำหรับ 1 ลูกแทน 2 ลูกได้เลยนะครับ เทียบกันแบบนี้เลย ซึ่งตามที่ผมทดสอบออกมาแล้วเนี่ย ตัวนี้เหลือลูกละ 3.7 เนี่ย ผมว่าโอเคเหลือลูกละ 3.7 แต่ของผมก็ test ได้ประมาณ 3.8 นะครับผ่านเครื่อง test ก็ 3.8 3.9 ก็อยู่ที่ช่วงนี้ 3.7 3.8 3.9 ก็คือพอๆกัน นะครับ ถ้าเทียบโดยไซส์ก็ โดยพลังงานที่ผ่านเครื่องทดสอบนะครับ เครื่องทดสอบแบตเตอรี่แพ็คตัวนี้ก็คือ พลังงานก็คือพอๆกัน ส่วนเรื่องความแรงก็พูดไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้สเปคเขา rated คือ 5/10 C rate ส่วนตัวนี้เขาไม่ได้บอกนะครับ ไม่ได้ระบุความแรงมา แต่เวลาเขาใช้งานนะเขาจะใช้ทีละ 2 ก้อนอย่างนี้ นะครับ อนุกรมกันไปในเครื่องตัดหญ้าของ Total นะครับส่วนการใช้งานก็น่าจะแรงอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เรามาเทียบเรื่องของแบตเตอรี่ให้ฟังเฉยๆว่าแบตเตอรี่ 2 ตัวนี้ที่เจ้าของเครื่องนะครับเขาอยากให้เรา modify ก็คือว่า ในตัวท้ายเครื่องเขามีเหล็กถ่วงถ้าดูในคลิปก่อนมันจะมีเหล็กถ่วงน้ำหนักเพราะเขาใส่ 2 ก้อนนี้ รู้สึกว่าจะเบาเขาก็เลยอยากจะให้ผมบิวนะครับบิวตัวนี้หมายความว่า ให้ทั้ง 4 ก้อนเนี่ย รวมเป็น 2 ก้อน เพื่อตอนใช้งานเนี่ยจะใช้พร้อมกันอย่างนี้เลย แล้วเขาก็จะสั่งแบตชุดนี้ 2 ก้อน แล้วก็ให้บิวตัวนี้ จาก 4 ก้อนเป็น 2 ก้อน เพื่อที่จะได้ 40 โวลต์ 8 แอมป์ แล้วก็ตัวเนี้ย 2 ก้อน ก็จะกลายเป็น 40 โวลต์ 8 แอมป์เช่นเดียวกันนะครับ ตัวเนี้ยก็ใส่ได้ทีละ 2 ก้อน ตัวเนี้ยก็ใส่ที่ทีละ 2 ก้อนใหญ่ 2 ก้อนใหญ่ ซึ่งจะต้องเปลี่ยนเป็นเซลล์ เป็นกล่องที่เป็นกล่อง 20 เซลล์นะครับ กล่อง 20 เซลล์ขนาดไหน ขอกล่อง 20 เซลล์นะ กล่องแบบ 20 เซลล์นะครับ กล่อง 20 เซลล์นะครับซึ่งผมก็จะบิวก็คือ ทำอย่างนี้นะครับ ก็คือเอากล่องละ 10 เซลล์เนี่ยนะครับมาใส่เป็น 20 เซลล์อย่างนี้ ซึ่งถ้าเทียบนะเดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะครับ ผมก็จะทำแบบนี้นะครับ ผมจะทำแบบนี้ ผมจะใส่วงจรผม ใส่วงจรผมแต่ใส่กล่องใหม่ เอาไส้ในทั้งหมด 10 กับ 10 เป็น 20 มาใส่ปึ้ง เป็น 1 เซลล์ 20 อย่างนี้นะครับ ความกว้างเท่ากัน ความยาวเท่าๆกัน ความสูงต่างกันอยู่เท่าไหร่ผมวัดตรงนี้ได้ ความสูงต่างกันเท่าไหร่ อาจจะยาวหน่อยนะครับแต่ต้องลองดูสำหรับใครที่ใช้เครื่อง Total แล้วอยากจะทำ มีเครื่องมีปัญหา อยากจะดัดแปลงอยากจะทำประมาณนี้ก็ติดต่อสอบถามกันก่อนนะครับว่าทำยังไงแบบไหน นะครับสูงกว่ากัน 30 มิลลิเมตรหรือ3เซน 29.6 หรือประมาณ3เซนนะครับสูงกว่ากันเกือบ3เซน เนาะ วัดอย่างนี้นะครับเกือบ3เซน อันนี้คือจุดที่สูงที่สุดของลูกดำ แล้วก็เทียบระดับนะครับ ตรงนี้ นะครับ นะประมาณนี้แล้วกัน28มิลหรือประมาณ2เซน 2.8 เซน นะครับตัวนี้ก็จะเทียบกันได้อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น1ลูกตัวนี้ ก็จะแทน2ลูกนี้ได้เพราะว่าเราจะเอาไส้ใน ที่แบตเตอรี่เขามาเรียง ให้เป็น40นะครับอย่างเงี้ย ตัวนี้สเปคนี้มันได้ถึง40โวลต์นะ10แอมป์นี้ของเซลล์ EVE นะ EVE เนี่ยความจุเขาเยอะนะครับความจุเขา 3,300 มิลลิแอมป์ผ่านเครื่องทดสอบเขาได้ถึง3แอมป์ต่อเซลล์ เพราะตัวนี้ขนาน2อนุกรม10มันก็ได้ถึง6แอมป์ต่อลูกนะ อย่างเงี้ย EVE ก็แบตคุณภาพนะครับ เซลล์ข้างในเป็น EVE นะ6แอมป์ต่อลูก นั้น เยอะไหม เยอะครับ40โวลต์6แอมป์ถ้าใส่2ลูกแบบเนี้ย ได้40โวลต์12แอมป์ในเครื่องตัดหญ้า1เครื่องคือใส่ก้อนนี้2เครื่อง2ก้อนอย่างนี้ใส่ตัวนี้2ก้อน นะครับ40โวลต์6แอมป์ใส่2ก้อนเป็น40โวลต์12แอมป์ได้เลยนะครับได้เลย อย่างเงี้ย2ก้อนทำได้ ในแพ็กเกจนี้แต่จะเป็นแบบ18650ซึ่ง ถ้าเทียบราคา อันนี้คือ40โวลต์4แอมป์40โวลต์6แอมป์แน่นอนครับกว้างกว่านิดหน่อย ยาวกว่า นิดหน่อย2เซน สูงกว่าพอสมควร เยอะอยู่ สูงกว่าเยอะอยู่นะ แต่ก็ถ้าเทียบโดยปริมาตรแล้วเซลล์ที่ดีใน18650สามารถทำแบต40โวลต์ ในกล่องนี้นะครับในกล่องที่เป็นกล่อง นี่ผมก็มาแล้วเหมือนกันเนาะใกล้เคียง นะครับ37มิลลิเมตรนะสูงกว่ากันประมาณ37มิลลิเมตรนะครับประมาณนี้30มิลลิเมตรนะครับ นี่ นะครับไม่ใช่37ถูกแล้วนะครับ37ถูกแล้ว นะครับวัดอย่างนี้ถูกแล้ว37มิลลิเมตรหรือ37เซน เนาะเทียบแบบนี้ก็คือ โดยน้ำหนักตัวนี้ก็1ก้อนตัวนี้ก็ไม่ได้หนักมากนะ ไม่ได้หนักมาก1ก้อนตัวนี้ก็ 1.2 1.3 พอๆกับ2ก้อนตัวนี้แหละพอๆกับ2ก้อนตัวนี้ซึ่งให้พลังงานที่ ตัวเนี้ยตอนเลือกเซลล์1850ที่มีความจุดีๆ มันความหนาแน่นของประจุในเนี้ยมันจะได้ประจุเยอะ40โวลต์6แอมป์2ก้อนเป็น40โวลต์12แอมป์ นะครับโดยปกติ2ก้อนตัวเนี้ย40โวลต์4แอมป์เป็น8แอมป์ได้1ชั่วโมงต่อเนื่องงานหนัก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็น12แอมป์ยังไงก็เป็นประมาณชั่วโมงครึ่งคือมีแบตตัวนี้2ก้อนนะครับ ชั่วโมงครึ่ง นะไซส์ก็ประมาณนี้ มีแบตอย่างเงี้ย2ลูกนะครับ2ลูก นะก็จะได้ประมาณชั่วโมงครึ่งงานหนักต่อเนื่อง เป็น40โวลต์ลูกละ6แอมป์เป็น12แอมป์ นะครับน้ำหนักก็ จะไปทาง18650ส่วนราคานะครับ18650ก็จะแพงกว่า21700ตัวนี้แน่นอนถามว่าแพงกว่าเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวสอบถามละเอียดอีกทีหนึ่งเพราะตรงต้องไปคำนวณราคา ค่าเคสค่ากล่องค่าวงจรค่าแบต นะครับก็จะต่างกันประมาณนี้สำหรับรายละเอียดของค่าอุปกรณ์ นะครับ ก็โอเค สำหรับใครที่มีข้อสงสัยซักถาม ก็ลองสอบถามมาหรือเสนอไอเดียอยากให้ทำแบบไหนให้นะครับก็ลองเสนอไอเดียมาได้ นะครับสำหรับคนที่มีความสนใจอยากจะ modify เครื่อง Total นะครับเครื่อง Total ที่เป็น40โวลต์นะครับเป็นแบบนี้ เปลี่ยน repack ยำรวมนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับหรือจะประกอบแบบใหม่ก็ สอบถามเข้ามาได้ตัวนี้ของผมลูกละ ไม่ถึง 2,000 นะครับลูกนี้ ไม่ถึง 2,000 บาทเนาะโอเคครับประมาณนี้สำหรับใครมีข้อซักถาม ข้อสงสัยอื่นๆเพิ่มเติมก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ เพราะตอนนี้ก็ เรามีแบตเตอรี่จำนวนมากนะครับที่พร้อมที่จะประกอบนะครับ และให้ใช้งาน กดผิด โอเคครับ แล้ววันนี้ก็มีข้อมูลเท่านี้นำเสนอ สำหรับใครมีข้อซักถามก็คอมเมนต์หรือสอบถามรายละเอียดในคอมเมนต์นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะได้เวลามาได้มาอ่านมาตอบก็อาจจะตอบข้อสงสัยให้หรืออาจจะฝากเบอร์โทรให้ติดต่อสอบถามเข้ามาก็ได้ครับสำหรับข้อมูลตรงนี้หรืออยากทำประมาณนี้สอบถามพูดคุยก่อนได้ ก่อนตัดสินใจนะครับสอบถามเรื่องข้อมูลการทำนะครับดัดแปลงซ่อม หรือทำประกอบรีแพ็คทำเครื่องตัดหญ้าอะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็แค่นี้ครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม